นี่ครับ อันนี้ต้นใหญ่มากทุกคน อันนี้คือต้นไม้สังนะ ต้นใหญ่มาก เดี๋ยวผมมาดูครับ นี่ครับ รอยนี่ดำๆแบบนี้น่าจะมีครับ เดี๋ยวเราลองตัดดูนะครับ อุ้ย มีวุ้นไผ่ด้วยครับ แต่มันแห้งแล้วนะครับ อุ้ย โดน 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 ตายไปตัวหนึ่ง โอ้โห ทุกคนดูครับ ดู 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 อุ้ย
โอ้
ตัวใหญ่มาก นี่ครับ ตัวนี้ผม <laughs> น่าจะเอามีดตัดโดนครับ
อันนี้อะไรอะ
ไม่ ผมก็ไม่รู้ หนอนใหญ่มาก อันนี้กินได้อยู่ นี่ เก็บอันนี้ไว้ก่อน ตัวใหญ่มาก ขอมีดหน่อย ตัวใหญ่มาก
อุ้ย มี มี มี
มี ยังมีเยอะ เดี๋ยวตัดเองนะ นี่ครับ เห็นไหม
ว้าว
เห็นไหม เห็นไหม โอ้โห สุดยอด อื้อหือ
เฮ้ย นี่เอาไปตกปลา
ใช่ ใช่ นี่ครับ อันนี้ผมก็น่าจะเอาไปตกปลามั้ง นี่ครับ ได้ทั้งหมด โอ้โห แต่เสียดายมากตัวนี้ ผมเอามีดตัดโดนครับ นี่ครับ ดู เป็นแป้งเลยนะ โปรตีนสูงมาก เดี๋ยวนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปหาต่อ หาต่อ เอ้ย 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 ตก นี่ โอเคครับ เดี๋ยวไปหาต่อนะ โอเค บ๊ายบาย